Canva Content Planner วางแผนคอนเทนต์ง่ายๆ โพสต์ไม่สะดุด คุณเชื่อไหมคะว่าคุณเองค่ะในฐานะ ออนไลน์นะคะก็สามารถที่จะจัดการโพสต์ของคุณง่ายๆนะคะไม่มีสะดุดเลย โดยการที่คุณค่ะใช้ Canva Content Planner เพื่อสร้างวางแผนและกำหนดเวลาโพสต์ในโพสต์เดียว วิธีการนะคะทำอย่างไรไปดูกันสำหรับใครนะคะที่เข้ามาชมคลิปความรู้ดีๆแบบนี้แล้วค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับเรากับเพจ Speak Spark Present for Future ด้วย สิ่งแรกนะคะวิธีการง่ายมากเลยค่ะ คือให้คุณนะคะไปที่โพสต์ที่คุณต้องการที่จะนำไปโพสต์ลงในสื่อโซเชียลมีเดียก่อน เมื่อคุณมาที่โพสต์ดังกล่าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ วิธีการค่ะคือให้คุณไปเมนูด้านบนที่อยู่ขวามือตรงนี้นะคะ ให้คุณกดแชร์ตรงนี้ได้เลย เมื่อคุณกดแชร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ให้คุณนะคะมาดูที่เมนูตรงนี้นั่นคือเมนู schedule นะคะ ตรงนี้นะคะ เมื่อคุณเห็นแล้วเป็นรูปปฏิทินตรงนี้นะเห็นแล้วให้คุณกดเข้าไปเลยปั๊บเมื่อคุณกดเข้ามาแล้วนะคะ ตรงนี้คุณสามารถที่จะเลือกได้ค่ะ ว่าคุณต้องการกำหนดเวลานะคะในการโพสต์สื่อโซเชียลมีเดียดังกล่าวนะคะ เป็นวันไหนนะคะ ตรงนี้ยกตัวอย่างเช่นพิมพ์นะคะ จะขออนุญาตเป็นโพสต์เป็นวันที่ แปด วันอังคารแล้วกัน เมื่อคุณเลือกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ อย่าลืมมากำหนดเวลาตรงนี้ด้วย เมื่อกำหนดเวลาเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ให้คุณกดปุ่มนี้เลย นั่นคือปุ่ม next นะคะ หลังจากนี้ค่ะ ให้คุณนะคะมาใส่ข้อมูลเพิ่มเติมอีกนิดหน่อยนะคะ ว่าคุณต้องการที่จะโพสต์ลงในช่องทางใด ตรงนี้นะคะคุณสามารถที่จะคลิกไปที่ช่อง select a channel ดังกล่าวตรงนี้ได้เลยนะคะว่าคุณต้องการที่จะโพสต์ลงในสื่อโซเชียลมีเดียได้ แล้วทำการล็อกอินให้เรียบร้อย โดยที่คุณค่ะสามารถเลือกได้ด้วยว่าคุณต้องการที่จะโพสต์นะคะเป็นโพสต์หน้าไหนเป็นเพจที่ หนึ่ง เป็นเพจที่สองนะคะทั้ง สอง เพจเลยหรือว่า เลือกโพสต์เพจเดียวเท่านั้น ยกตัวอย่างเช่นพิมพ์จะเลือกโพสต์เป็นเพจที่ สอง ตรงนี้นะคะคุณสามารถที่จะเขียนแคปชั่นนะคะให้เรียบร้อยนะคะเพื่อที่จะทำให้สื่อโซเชียลมีเดียของคุณนะคะมีความน่าสนใจมากขึ้นนะคะยกตัวอย่างค่ะ เช่นพิมพ์ก็จะเขียนไปเลยนะคะว่า house for sale นะคะ แล้วตรงนี้คุณก็สามารถที่จะเขียนรายละเอียดนะคะของสิ่งที่คุณต้องการจะโพสต์ได้ให้เรียบร้อย เพียงแค่นี้นะคะคุณก็สามารถที่จะกำหนดเวลาในการโพสต์ในสื่อโซเชียลมีเดียได้แล้ว โดยที่ไม่หลุดโพสต์และโพสต์อย่างต่อเนื่องด้วย ต่อไปนะคะพิมจะแถมให้คุณฟรีเลยเป็นโบนัสนะคะว่าคุณสามารถที่จะเข้าไปดูเมนูการโพสต์นะคะได้ที่ช่องทางไหน วิธีการเนี่ยให้คุณมาที่เมนูนี้เลย นั่นคือให้คุณไปที่ขีดขีดนะคะ Open เมนูนะคะที่แถบเครื่องมือด้านบน เมื่อคุณเลือกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้คุณค่ะมาที่เมนูนี้นั่นคือให้คุณเลือกแอปนะคะ ตรงด้านซ้ายมือเมนูด้านล่างตรงนี้ให้คุณเลือกแอปไปเลยตามที่พิมพ์ทำเลยนะคะ หลังจากนั้นค่ะให้คุณรอระยะเวลาสักครู่หนึ่งนะคะ แล้วให้คุณค่ะมาที่เมนูนี้ที่เขียนว่า recommend นะคะ ให้คุณมาที่ content planner ที่แถบเมนูด้านซ้ายมือตรงนี้ เมื่อคุณเจอแล้วให้คุณคลิกเข้าไปเลย เพียงแค่นี้ค่ะ เมื่อคุณลิงก์ account ของคุณแล้วเขียนโพสต์เขียนแคปชั่นของคุณเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เจ้าสื่อโซเชียลมีเดียที่คุณต้องการจะโพสต์ค่ะ ก็จะปรากฏใน Content Planner ตรงนี้นั่นเอ ง คุณเห็นแล้วใช่ไหมคะว่ายิ่งคุณค่ะสามารถใช้ Canva ได้ดีแค่ไหนนะคะคุณจะสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นเท่านั้น และลดระยะเวลาในการทำงานของคุณด้วย วันนี้ค่ะ Speak Spark ค่ะ เรามี ห้า คอร์สเรียนนะคะที่เรามัดมาเลยเป็น Super Big Promotion นะคะที่จะทำให้คุณสามารถใช้งาน Canva ได้ง่ายได้มากขึ้น เก่งขึ้นและหลากหลายมากขึ้นด้วยการใช้ Canva AI ทั้ง ห้า คอร์สเรียน ราคาเต็มค่ะอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด บาท ลดพิเศษค่ะสำหรับคุณเท่านั้นนะคะที่ฟังคลิปความรู้นี้นะคะตั้งแต่ต้นจนจบ เราลดราคาค่ะเหลือเพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น คุณจะได้ทั้ง ห้า คอร์สเรียนนี้ไปเรียนกันเลย ไม่ว่าจะเป็นการที่คุณค่ะสามารถสร้าง Presentation นะคะด้วย Canva ได้ภายใน ห้า นาที คุณจะสามารถปั้นเว็บสวยนะคะด้วย Canva ได้ภายใน สิบ นาทีเท่านั้น มือใหม่ก็ทำได้ไม่จำเป็นต้องรู้จักการเขียนโค้ดด้วย ไม่พอแค่นี้ค่ะ คุณจะรู้ถึงวิธีการสร้างคอนเทนต์นะคะด้วย Canva ให้ปังด้วย เอ ไอ และคุณยังได้เรียนรู้สิ่งที่พิเศษสุดๆเลย นั่นคือการใช้ Canva Sheet นะคะซึ่งเป็นฟีเจอร์ใหม่ของ Canva นั่นเอง เพื่อจะทำให้คุณค่ะปลดล็อกพลังของการใช้ข้อมูลใน Canva ไม่เพียงพอแค่นี้นะคะสำหรับคุณค่ะที่ลงเรียน ห้า คอร์สนี้พร้อมกันนะคะ Speak Spark ค่ะแถมโบนัสพิเศษให้กับคุณเลย นั่นคือ e-book สิบ How to การใช้ Excel ที่จะช่วยคุณให้ทำงานได้ง่ายขึ้นด้วย Speak Spark ค่ะเราขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะที่ฝึกฝนการใช้ เอ ไอ และการพูดในที่สาธารณะทุกท่านค่ะ